สวัสดีช่วงเช้าวันที่สิบสามครับวันแม่เป็นเดือนแห่งความรัก พอดีเมื่อวานฝนตกครับ มาดูสวนทุเรียนครับฝนตก มาดูการปลูกหลากหลายของสวนทุเรียนผมครับผมปลูกอะไรบ้างครับ อันนี้คือต้นทุเรียนครับอายุห้าปีอันนี้คือต้นโกโก้อายุสองปีอันนี้พี่น้อง ระหว่างแถวอันนี้แถวนี้ก็มีต้น ลองกอง ต้นมะไฟ มะไฟครับ ระหว่างแดนนะครับผมจะปลูกยางพาราเพื่อกันลมครับกันลม กันลม มีต้นกล้วยครับ กล้วยก็ยังไม่ได้ทำลายครับ ทุเรียนก็มีอันนี้ต้นแซมครับต้นที่ตายแล้วก็แซมแซมได้ปีเกือบสองปีครับ ต้นแซม ก็ปีนี้ก็จะเอาลูกปีที่แล้วก็มีลูกนิดหนึ่งครับแต่ปีนี้นี่ต้นนี่ก็ต้นแซมครับ เป็นสวนทดลองครับตายเยอะก็แซมเยอะอันนี้ก็ต้น ปลูกต้นมะ มะยมชิดมะปรางนั่นก็ ฝรั่งกิมจูครับ มาก็ตัดต้น ตัดต้นกล้วยออกก็เอาไว้ต้นใหญ่ทุเรียน ต้นนี้ปีที่แล้วออกสองลูกครับมีสองลูก อันนี้ผมราด ราดไอ้กากน้ำตาลใส่แล้วครับเพราะใบ เป็นใบไหม้ครับก็เริ่ม ราดแล้วก็ดูครับราดได้สามวันก็ดูมันจะต้นนี้ก็ เป็นโรคใบไหม้ครับต้นใหญ่ครับ ก็ราดแล้วก็ดูจะหายเปล่าครับ อันนี้ก็ต้นอะโวคาโดครับปลูกไว้ต้นหนึ่งครับ ปลูกไว้เพื่ออะไรเพื่อกินครับเพื่อกิน พี่น้องบางคนก็ ผมปลูกหลากหลายผมไม่หวังผลอันนี้ก็ต้นมะม่วง แก้วครับ ปลูก อันนี้ก็เลยปลูกปลูกไว้ตอนแรกว่าจะไม่ปลูกก็ปลูกไว้สักได้สามเดือนนะครับ ก็มะม่วง น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ครับต้นหนึ่ง ต้นนี้ตอนแรกก็สวยครับพอดีเป็นโรคเราก็เลยแต่งกิ่ง ราด ใส่ทั้งปูนขาวใส่ทั้ง กากน้ำตาล นี่ก็ต้นลำไยครับมีต้นหนึ่งครับ ลำไยต้นหนึ่ง ปลูกไว้กำลังออกดอกครับ ปลูกไว้เพื่อกินครับปลูกระวังต้นทุเรียนครับ อันนี้ก็มะม่วงนอแรด ต้นนี้ก็ตายแล้วก็แซมใหม่ครับแซมได้ปีกว่าเกือบสองปีแล้วครับ ก็โตช้านี่นะ การปลูกพืชที่ผสมผสานในสวนทุเรียนมันก็ดีอย่างหนึ่งครับทำให้ นี่ก็โกโก้ครับ กล้วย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 หอม นี่ก็ต้นเกาลักครับนี่ต้นเกาลักที่ผมปลูกไว้ต้นนึง เกาลัก กำลังสุกแล้วครับนี่ร่วงแล้วครับ เกาลักครับ ก็มีประมาณสองลูกสามลูกลูกหนึ่งกำลังแดงครับเกาลักตัวนี้ปลูกไว้ลูกแค่สามสี่ปีแล้วครับเมื่อวานก็เก็บเก็บไปเรื่อยครับ ถ้าสุกเราก็เก็บไป เกาลัก บ้านนี้เราก็ปลูกได้เกาลักครับ ถ้าเขาไปคั่วขาย ส่วนมากมีขายที่แถวเยาวราชขายเยอะครับมาจากเมืองจีนครับ อันนี้ ต้นยางพาราครับปลูกระหว่างแดนครับเนี่ย ต้นยาง หกปีแล้วนี่ปลูกไว้ ต้นยางครับปลูกกันแดดเนี่ยต้นยางตัวนี้มีสอง นี่ยางสี่ห้ามีดนะครับนี่ออกเยอะครับลูกชายกรีดครับนี่ นายยางสวยไหมครับพี่น้องนี่ อืม กล้วย ต้นยางปลูกกันลมครับลาลมแรงๆมากแล้วก็ทุเรียนเราก็ไม่เป็นไรครับเนี่ย ก็ พี่น้องอยากปลูกพืชที่ว่างแล้วก็ปลูก อย่าไปปลูกทุเรียนอย่างเดียวครับ นี่มะขามยักษ์เนี่ยปลูกไว้ต้นหนึ่งครับเดี๋ยวมันจะใหญ่แบบนี้ปลูกทิ้งไว้ครับ ทุเรียนต้นนี้ก็สองปีครึ่งแล้วครับเนี่ยเกือบสามปีแล้ว ปลูกไว้ไปปลูก เขาเรียกปลูกพืชผสมผสาน อันนี้ ฝั่งนี้เพิ่งปลูกครับปลูกได้สามสี่เดือนนี่กล้วยจะเอาไปให้ไก่กิน นี่ปลูกแล้วปลูก ตอนแรกไม่ได้ปลูกครับเป็น เป็นฟักไอ้นั่น แถวมา นี่ก็ปลูก ตายแล้วก็ปลูกใหม่ นี่ต้นมะปรางครับเนี่ยมะปรางพี่น้องดู มะปราง มะปรางครับมะปราง กล้วยไข่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้น ปลูกไว้เป็นยาครับเนี่ยต้นอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ปลูกไว้เป็นยาพอดีผมปลูก ขออนุญาตปลูก ห้าต้นครับก็ปลูกห้าต้นครับปลูกไว้เป็นยาผมก็ วันนี้ให้พี่น้องเดินดูสวนทุเรียน ป๋าหงบสวนสางอันนี้สวน สวนแปลงนี้มันเจ็ดไร่ครับผมลองปลูกปลูกเพื่อเรียนรู้ นี่ต้น ที่ปลูก ต้นชมพู่ครับ ชมพู่นี่ก็พริกพริกขี้พริกขี้หนูขึ้นเองครับนี่ พร้าวน้ำหอม กระท่อมครับ มะนาวไปกินครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสวัสดีครับ